รัก สี่ ปีพัง นักร้องหนุ่มคบสาวในวงการ สี่ ปีเลิก เจ็บหนักต้องเอาธรรมะเยียวยาค่ะ นักร้องหนุ่มอุ๋ยได้มาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการ Club Friday Show เปิดเรื่องราวในชีวิตพร้อมเผยความรักแบบทุกซอกทุกมุมในใจ กับความรักที่ทำให้เสียใจมากที่สุด ขนาดเอาธรรมะเข้าเยียวยาแต่ก็ต้องใช้เวลารักษา ความรักครั้งหนึ่งเคยเป็นความรู้จักกันในแวดวงบันเทิง อันเป็นความรักที่ยาวนานมาตลอด สี่ ปี ในตอนนั้นที่เจอกันคือเจอกันอย่างไร ซึ่งอุ๋ยบอกว่าในตอนนั้นอยู่ที่แกรมมี่และเขาเป็นครูสอนเต้น ผมอยู่ที่ค่ายมินิแกรมมี่ก็เจอกันอยู่แล้ว แล้วบังเอิญวันนั้นผมยืนอยู่ริมถนนกำลังจะกลับบ้านไปเล่นคอนเสิร์ตกับพี่โจ แล้วเขาก็ขับรถผ่านมาพอดี ผมกำลังจะกลับบ้านเอารถแล้ว ก็กลับมาถ่ายรายการที่แกรมมี่ แล้วก็ยืนหารถแท็กซี่ เขานั้นขับรถผ่านมาพอดี แล้วก็เปิดกระจกทัก จะไปไหนเลยบอกว่าได้คุยกันแล้วก็ไฟเขียวพอดี บอกว่าขึ้นมาก่อน ผมก็เลยขึ้นไปแล้วก็คุยกันยาวครับ สี่ ปีเลย อะไรทำให้ความรักในครั้งนั้นมันเดินหน้าต่อไปไม่ได้ ซึ่งอุ๋ยบอกว่าคิดไม่เหมือนกันในอนาคตการวางแผนอนาคตมุมมองการใช้ชีวิต คืออะไรสาระของชีวิตคืออะไร สิ่งไร้สาระของชีวิต เรื่องนี้ที่มองไม่ตรงกัน แปลว่า สี่ ปีที่คบกันนั้น สิ่งที่เป็นปัญหาจะค่อยๆเปิดเผยตัวตนขึ้นมาเรื่อยๆ ซึ่งณวันนั้นเราผ่านการบวชการตกตะกอนชีวิตมามากพอสมควรบ้างหรือยัง อุ๋ยบอกว่าผ่านการบวชแล้วครับและการตกตะกอนชีวิตมามากพอสมควรแล้วเสียใจไหม ก็เสียใจมากในตอนนั้นเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ใช้ชีวิตเรียนรู้ว่าการที่ฝึกมาเป็นยังไม่พอเวลามันใช้ชีวิตคนละเรื่อง ยังไม่พอมันต้องฝึกมากกว่านี้อีก แต่ยังดีตรงที่ก็ยังมีเส้นกั้นคือในตอนนั้นทุกคนชวนไปเมาไม้ชวนไปแบบชวนไปใช้ชีวิตให้สุดเหวี่ยง ให้มันแบบหลุดโลกไปเลยจะมาจมทุกข์อะไร กลายเป็นว่าในตอนนั้นผมยิ่งต่อต้านบอกว่าถ้าไม่เกิดว่ามองสิ่งที่เราไปฝึกฝนเรียนรู้มามันเอาใช้ไม่ได้ เดี๋ยวจะพิสูจน์ว่ามันใช้ได้ เพราะฉะนั้นจะไม่ไปในทางที่เขาชวนผมก็สวนทางกันเลยครับ ยิ่งแบบไม่ดื่มไม่เที่ยวเขาไปอีก จะใช้ชีวิตปฏิบัติธรรมไปศึกษาเรื่องพวกนี้ มันก็ไม่ได้หาย แต่มันก็ไม่หายเร็ว มันยิ่งสอนให้เรานั้นเรียนรู้อะไรที่ยิ่งอยากให้มันหายเร็ว ซึ่งเป็นแผลแล้วแบบหาย หายหายใส่ยาวิเศษแค่ไหนใครเย็บแค่ไหนสุดท้ายมันก็ต้องรอเวลา